แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยของดีจังหวัดแพร่ค่ะ โดยเมื่อเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที วันที่ 11 กันยายน 2566 ที่กาดสามวัยเทศบาลเมืองแพร่ มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ท่านชุติเดช มีจันทร์ และนางณัชชา มีจันทร์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมการแสดงผลิตภัณฑ์และสินค้าเกษตรปลอดภัยของดีจังหวัดแพร่ ประจำปี 2566 มีนางสาวอัญชลี ปัญญากวาว เกษตรจังหวัดแพร่ เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีหัวหน้าส่วนราชการและแขกผู้มีเกียรติร่วมงานจำนวนมากค่ะ โดยภายในงานนี้มีกิจกรรมประกอบไปด้วยการแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย 50 ร้านค้า แบ่งเป็นบูธจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรจำนวน 30 บูธค่ะ และจำหน่ายสินค้าของดีเมืองแพร่จำนวน 20 คูหา มีการจัดนิทรรศการการให้ความรู้ด้านเกษตรปลอดภัย เวทีเสวนาเรื่องการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย มีการจัดฝึกอบรมวิชาชีพ การสาธิตต่างๆ การแข่งขันทำอาหารเมนูยำส้มโอลีลาโก้ และน้ำย้อยแซ่บซวงสไตล์คนแพร่ มีการแสดงบันเทิงบนเวทีจากศิลปิน มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนาและกิจกรรมสันทนาการต่างๆ และร่วมลุ้นรับรางวัลกิฟต์วอเชอร์มูลค่า 1,000 บาท และของรางวัลอื่นๆ อีกมากมายค่ะ โดยนางสาวอัญชลีกล่าวรายงานว่า สำหรับการจัดงานนี้อยู่ภายใต้แนวคิดสุขภาพดีวิถีใหม่เกษตรปลอดภัยสู่ Next Normal เพื่อเชื่อมโยงและส่งเสริมเครือข่ายตลาดเกษตรกร ซึ่งจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกัน ส่งเสริมเครือข่ายระดับจังหวัดให้เกิดการสนับสนุนการจำหน่ายสินค้าสู่ตลาดเกษตรกร อาจเชื่อมโยงเกษตรกรในเครือข่ายการส่งเสริมการเกษตรที่แตกต่างกันตามชนิดพืชและศักยภาพที่แตกต่างกัน อีกทั้งเป็นการสร้างเครือข่ายในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างกัน และเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานสู่ความเข้มแข็ง มั่นคง ยั่งยืนร่วมกันค่ะ รวมไปถึงเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าเกษตรในพื้นที่ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกร ตลอดจนผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าคุณภาพปลอดภัยจากเกษตรกรโดยตรงอีกด้วย เพื่อสร้างเครือข่ายด้านการตลาด ด้วยการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผลผลิตคุณภาพของเกษตรกรแปลงใหญ่ วิสาหกิจชุมชน เกษตรทฤษฎีใหม่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน Young Smart Farmer และ Smart Farmer ที่ผลิตสินค้าเพื่อจำหน่ายในตลาดเกษตรกร และขยายสู่ตลาดในระดับสูงขึ้น เช่น ตลาดในกลุ่ม Modern Trade HoReCa Online Marketing ในพื้นที่ ห้างสรรพสินค้า และเชื่อมโยงตลาดอื่น และเพื่อประชาสัมพันธ์ตลาดสินค้าเกษตรให้เป็นที่รู้จักและกระตุ้นการรับรู้ให้กับผู้บริโภคในวงที่กว้างขึ้นค่ะ ทางด้านนายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่กล่าวว่าสำหรับการจัดงานในครั้งนี้เป็นการสั่งวันนี้ต้องเสร็จเมื่อวานตามที่นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกไว้เพราะจังหวัดแพร่ได้เตรียมพร้อมและเตรียมงานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรมาอย่างต่อเนื่องอย่างเช่นวันนี้เนื่องจากจังหวัดแพร่ผลิตผลทางการเกษตรเป็นหนึ่งรายได้หลักของชาวแพร่เมื่อเราไม่สามารถลดต้นทุนการผลิตเช่นราคาเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยหรือยาฆ่าแมลงได้เราก็ต้องเสริมด้านการเพิ่มผลผลิตและส่งเสริมด้านการตลาดให้เกษตรกรได้ขายของได้รายได้ดีที่สุดจึงได้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
บันเทิงบนเวทีจากศิลปิน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนา และกิจกรรมสันทนาการต่างๆ ตลอดระยะเวลาการจัดงานทั้ง 3 วันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านชุติเดช มีจันทร์ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ ได้กรุณากล่าวเปิดมหกรรมการแสดงผลิตภัณฑ์ และสินค้าเกษตรปลอดภัยของดีจังหวัดแพร่ประจำปี พ.ศ. 2566 ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับราชการผู้แทนส่วนราชการภาคเอกชน ตลอดจนพี่น้องเกษตรกรผู้ประกอบการและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมการแสดงผลิตภัณฑ์และสินค้าเกษตรปลอดภัยของดีจังหวัดแพร่ประจำปี 2566 ในวันนี้ นะครับทุกท่านก็ได้ฟังท่านเกษตรจังหวัดนะครับได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้นะครับตลอด 3 วันนี้นะครับเป็นเรื่องของ สินค้าเกษตร จังหวัดแพร่ เรามีดีใน มิติอยู่ 3 เรื่องใหญ่ๆต้องเรียนไว้ เรื่องแรกคือเรื่องเกษตร นะครับเรื่องที่ 2 คือเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องที่ 3 คือมิติในเรื่องของวัฒนธรรม นะครับ 3 สิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาให้ พี่น้องประชาชนรู้จักจังหวัดแพร่ วันนี้ อันนี้เล่าให้ฟัง แม้แต่การ นะครับประชุมรัฐสภาในวันนี้ ท่านเชื่อไหมว่ามีท่านสวท่านกิตติวสีโน พูดถึงจังหวัดแพร่ นะครับท่านพูดถึง ถนนเจริญเมือง นะครับ ท่านบอกว่าท่านอยากให้เป็นถนนที่เป็นเรื่องของ เศรษฐกิจสร้างสรรค์ จังหวะที่ได้ฟังพอดี นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังพูดถึงจังหวัดแพร่เราในเรื่องที่ดีนะครับที่ทำไมเราต้องนั่งฟังกลัวจะโดนพาดพิงในเรื่องที่ไม่ดีแล้วจะต้องตอบ ฟังไปฟังมากลับได้รับคำชมอย่างเงี้ย นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียนว่าแพร่ก็มีดีในตัวเอง วันนี้เราได้นำนะครับสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับการเกษตรนะครับ และของดี 50 บูธ 50 ล้าน เป็นสินค้าเกษตรซะ 30 ของดีนะครับ ของดีของชุมชนต่างๆ ที่ขึ้นชื่ออีก 20 นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ จะเป็นเรื่องที่สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ นอกจากมิติของการท่องเที่ยวและ มิติของทางวัฒนธรรม เราต้องพลิกโฉม คำว่าพลิกโฉมอะไรก็คือจากหน้ามือเป็นหลังมือ ต้องเปลี่ยนมิติของการเกษตร ทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ยที่เป็นคนจนเนี่ย นะครับ จนอย่างแท้จริงนะครับ ในมิติของคนทำงานนะ เกษตรกรไทยจน นะครับ ทำยังไงนะครับ ขอขอบคุณทางสำนักงานเกษตรนะ เราต้องบอกเลยท่านดร.อัญชลีปัญญากวางเนี่ยนะเป็นเกษตรจังหวัดนะครับ ที่ได้ ออกมาใช้เวทีใช้งบประมาณในช่วงโค้งสุดท้ายของปี <laughs> ลุ้นอยู่นะครับ มาจัดกิจกรรมมาแสดงผลงานนะครับ ให้พวกเราได้เยี่ยมชมเห็นว่าตั้งแต่เช้ามีลูกค้ามาอุดหนุน อุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ก็คงต้องขอบคุณที่สำคัญที่จะทิ้งไม่ได้ก็คือทำไงให้พี่น้องนะครับ มีชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่จังหวัดจะได้ส่งเสริมและสนับสนุนต่อไป นะครับ ต้องบอกต่อไปและอย่างต่อเนื่องนะครับ ท้ายนี้ก็คงต้อง ขอบคุณไปแล้วนะครับ ขอบคุณท่าน ดร.อัญชลีไปละ ขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนภาคีเครือข่ายนะครับ พี่น้อง นะครับที่ได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาแสดงและก็จำหน่าย นะครับ ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยมี2กิจกรรมใหญ่นะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งททท.ท่านก็ เปิดงานแถลงข่าว นะครับ ในเรื่องของเทศกาลอาหาร แต่เนื่องจากว่าเวลาชนกันจริงๆ 17 นาฬิกา นะครับ รับปากท่าน ดร.อัญชลีไว้ก็เลยต้องมาที่นี่นะครับ อีกงานหนึ่งก็วันนี้แถลงข่าวก็มอบท่านรองธาตรีไป นะครับ แล้วก็ วันที่ 15 กันยาก็จะมีพิธีเปิดงานของททท.นะครับ ก็คงขออำนวยพรให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับ หวังว่าการจัดงานจะส่งผล ที่ดีต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดแพร่ นะครับ บัดนี้คงได้เวลาสมควรแล้วนะครับ กับผม ในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่นะครับ ขอเปิดงานมหกรรมการแสดงผลิตภัณฑ์และสินค้าเกษตรปลอดภัยของดีจังหวัดแพร่ ประจำปี พ.ศ. 2566 ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธาน
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมเป็นหนึ่งในความชื่นชมยินดี เรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้เกียรติเปิดงานณ บัดนี้ 3 2 1
และนี่ก็คือพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะมหกรรมการแสดงผลิตภัณฑ์และก็สินค้าเกษตรปลอดภัยของดีจังหวัดแพร่ค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเรียนเชิญทุกท่านร่วมบันทึกภาพจังหวัดแพร่พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่สำคัญต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกๆแขนงด้วยนะครับที่มาร่วมทำข่าวกับเรานะครับ
ท่านนายกเหล่าด้วยวันนี้สวยจริงๆเลยค่ะทั้งคู่นะคะ
ครับ เรียนเชิญท่านพักผ่อนด้านล่างเวทีสักครู่
ค้าเกษตรจังหวัดแพร่นะครับก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ในอดีตนะครับในเรื่องเน้นในเรื่องของสินค้าปลอดภัยเกษตรแปลงใหญ่นะครับ Smart Farmer Young Smart Farmer นะครับแต่ถ้าณวันนี้นะครับ ก็เราได้ฟังการแถลงนโยบายรัฐบาลต้องการยังไงที่ยกระดับรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนเกษตรกรนะครับซึ่งมีที่ดินอยู่จำกัดเนี่ยสามารถมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ตรงนี้นะครับก็ เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดรวมถึงจังหวัดแพร่ เราจะได้ช่วยกันบูรณาการว่าเราจะพลิกโฉมในเรื่องของการที่ให้เกษตรกรมีรายได้ยกระดับในเรื่องรายได้ที่สูงขึ้นอย่างไร
นะครับเราจะรวมแปลงเป็นเกษตรแปลงใหญ่ให้มากขึ้นไหม นะครับเราจะนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในการเพิ่มผลผลิตนะครับสำคัญที่สุดคือการเพิ่มผลผลิต ให้กับพี่น้องเกษตรกร นอกจากนี้แล้วยังต้องเป็น สินค้าเกษตรที่ปลอดภัยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยทุกตลาดทุกวงการให้การยอมรับในเรื่องสินค้าเกษตรปลอดภัยของประเทศไทย จะยกระดับไปเรื่อยๆเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้ที่สูงขึ้นไม่งั้นรายจ่ายคงที่ครับเราไม่สามารถลดรายจ่ายพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของเคมีก็ดีเรื่องของปุ๋ยก็ดียาฆ่าแมลงต่างๆก็ดีเราลดไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้คือเราเพิ่มให้ พี่น้องเกษตรกรมีผลผลิตที่สูงขึ้น นะครับในพื้นที่เดิม นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลก็ได้แถลงนโยบายแล้วครับซึ่งทางจังหวัดเนี่ยก็ได้เตรียมการก่อน นะครับ สั่งวันนี้แต่ทำเมื่อวานแล้ว อย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านพูดนะครับอันนี้เป็นการ ตอบสนองเพื่อจะยกระดับเกษตรดีคนมาเที่ยวนะครับคนมาเที่ยวเนี่ยก็ตอบสนองโจทย์ของ จังหวัดแพร่นะครับในเรื่องของการยกระดับรายได้การท่องเที่ยวปีนี้เราก็จาก 1,800 เราทำได้ 13,000 เราเชื่อว่าถ้าเราตั้งโจทย์นะครับแล้วเรามีกิจกรรมที่ดีเรามีการส่งเสริมที่ดี จาก 3,000 ในปี 2566 อาจจะเป็น 3,500 หรือ 4,000 ในปี 2567 อันนี้อยู่ที่ทุกภาคส่วนจะให้ความร่วมมือ นะครับเราจะช่วยกันในการยกระดับรายได้ของพี่น้องประชาชนในจังหวัดแพร่ ให้สูงขึ้นภายใต้วิถีชีวิต เศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ เรายังยึดถือพื้นฐานเดิม นะครับแต่เราจะมีการยกระดับในเรื่องการนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับในเรื่องของการลดรายจ่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องทุกครัวเรือน
อันนี้เป็นใบมันกระจายนี่อย่างนี้
นี่มันเป็นน้ำผึ้ง แก้ว บนเมื่อกี้ก็ ใช่ไงดูดกินเรียบร้อยแก้วเมื่อกี้ ชื่นใจนะ น้ำผึ้งมะนาว18เนี่ยบอกว่า เลี้ยงข้าวแถลงข่าวเนี่ย การให้ท่านเฉลิมชัยก่อนเอาแบบเนี้ยคือเปิดว่าเป็นโอท็อปบ้านผมนะ โอท็อป
ก็จะเป็น
แม่ก็จะบอกว่าเป็นโอท็อปที่บ้านครับโอท็อปที่บ้านที่ไทย เพราะมันเป็นแบรนด์ของไทย ข้าราชการนะครับ